พระองค์ตรัสในปาฏิปุคลิกสิบสี่คือตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานขึ้นมานะปุถุชนที่ทุศีลปุถุชนที่มีศีลบุคคลผู้ปราศจากกามขึ้นมาเป็นโสดาบันไล่ไปจนถึงพระปัจเจกพระพุทธเจ้าแล้วก็อนันตสัมมาสัมพุทธะก็จะมีอานิสงส์มากน้อยต่างกันไปตามลำดับในปาฏิปุคลิกสิบสี่ทานที่ให้แล้วในสงฆ์เนี่ยจะมีผลมากกว่าอีกนั้นพระองค์ก็แนะนำให้เราเนี่ยให้ทานเป็นสังฆทานให้ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ให้ทานแก่สงฆ์แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเราตั้งเจตนาไม่ถูกต้องเพราะให้แล้วเราไปหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สู่ผลของทานนี้นะหรือให้ทานเป็นการดีหรือทำตามประเพณีปู่ย่าตายายนะหรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้หรือว่าให้เพื่อความปลื้มใจปิติใจสมณใจนี้ก็ยังเป็นเหตุให้เราต้องเป็นอาคามีคือต้องกลับมาสู่กามภพไม่พ้นจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย